คุณแม่นะคะ ที่ปลิวไสวอยู่นี่ลมแรงมากเจ้าค่ะ ของพวกลูกๆนั้นกดหลุดไปตั้งแต่เมื่อคืนแล้วเจ้าค่ะ แต่ของคุณแม่มั่นคงถาวรเจ้าค่ะ นี่คุณแม่กำลังเดินไป จะเก็บกดเจ้าค่ะ คุณแม่กำลังเก็บกดอยู่เจ้าค่ะ ลมพัดแรงมากเจ้าค่ะ พวกผ้าพวกอะไรต้องเอาขวดน้ำอะไรทับไว้เจ้าค่ะ ไม่งั้นปลิวไปหมดเจ้าค่ะ ภาพอาจจะไม่ค่อยนิ่งนะเจ้าค่ะ ลมพัด กล้องสั่น เจ้าค่ะ อันนี้วิธีเก็บ ผ้าปูที่นอนเจ้าค่ะ เอาขวดหรือเอาสิ่งของอะไรหนักๆทับไว้เจ้าค่ะ กันลมพัดเจ้าค่ะ อันนี้พนักงานอบตเจ้าค่ะ วันนี้มาถือศีลกับเราเจ้าค่ะ
ของคุณนักนักรบ นักรบไม่ได้นอนดีหรอกค่ะ เหมือนทหารกอดปืนนอนแช่น้ำฝนเวลาลงสนามน่ะ เข้าใจไหม นอนดีก็ไม่ต้องมาฝึก
อันนี้เดินจงกรมในเช้าของวันที่สองเจ้าค่ะ วันวันนี้วันที่ยี่สิบสองเจ้าค่ะ ยี่สิบสองมีนาคมพศหก
ดี
หกสี่เจ้าค่ะ อันนี้ที่นอนของผู้ชายเจ้าค่ะ กดอยู่สภาพนี้เจ้าค่ะ
ไม่มีอะไรจะน่ากลัว
คุณแม่บอกว่านักรบต้องทนได้ทุกสภาพเจ้าค่ะ ไม่ว่า ฝนจะตกฟ้าจะร้องแดดจะออกหนาวจัด
จะพัด
ต้องให้อยู่เหนือธรรมชาติเจ้าค่ะ
แม้ต้นไม้จะโค่นทับให้มันตายไปเลย
เจ้า <laughs> แม้ต้นไม้จะโค่นทับก็ให้ตายไปเลยเจ้าค่ะ เมื่อคืนนี้นอนกันแบบอกสั่นขวัญแขวนพอประมาณเจ้าค่ะ แต่ทุกคนก็คิดว่าถ้าตายในเส้นทางธรรมก็ดีกว่าตายทิ้งเฉยๆเจ้าค่ะ
เมื่อคืนทำข้อสอบผ่านหมดทุกคน
<laughs> คุณแม่บอกว่าสอบทำข้อสอบผ่านหมดทุกคนเจ้าค่ะ ได้เลื่อนชั้นเจ้าค่ะ อันนี้ ลูกลูกลูกเหมียวของคุณแม่เจ้าค่ะ เขาก็อาจจะกลัวธรรมชาติบ้างเจ้าค่ะ ก็เลยเดินกันวุ่นวายสักหน่อยเจ้าค่ะวันนี้ นี่ภาพนี้สวยมากเจ้าค่ะกำลังเข้าสู่ทางโค้งเจ้าค่ะ <laughs> ลืมเจ้าค่ะ ลืมกด
ถ้าเป็นภาพซูมใหญ่แล้วก็หีบแล้วมันจะ แค่นั้นเราถ้าหีบแล้วได้แค่นั้นเราก็ถอยหลังเอาสิเราก็ใช้ใจเอา ลมแรงมาก เธอต้องรู้จักเก็บมุมภาพหน่อยนะ ไม้คดทำไมไม่จับเอาบ้าง เวลาผ่านไม้คดทำไมไม่จับเอาบ้าง
อันนี้ภาพไม้คด
บอกถ้าอยากจับภาพอย่าเดิน
ไม้ไม่ตรงนะเจ้าค่ะ คุณแม่ ไปเจอคุณแม่ก็จะใช้เป็นธรรมะสอนลูกๆเจ้าค่ะ
ไม้คนใจคดน่ะดูสิ งุ้มไปทั่วที่ทั่วแดนเลย ธรรมชาติเป็นอุปกรณ์สอน ให้ข้อคิดแก่คนทั้งหลาย ถ้าเราเป็นคด ถ้าเราเป็นคนใจคดใจงองแงงี่เง่า ดูซิจะได้ประโยชน์อะไรในการเกิด เนี่ยอย่างดีก็ได้ไปเผาถ่าน นั่นนะ ดู เวทคนละทิศคนละทางไอ้ลูกไม่รักดี พ่อแม่พาขึ้นตรงตัวเองเสไปทั่วทิศทั่วแดน เป็นอุปสรรคในชีวิต